รางวัลผู้ฝึกสอนมวยไทยยอดเยี่ยม ทีมค่ายมวยสิงห์มาวิน ผลงานสนับสนุนนักมวยในสังกัดได้ครองแชมป์หลายคน เช่นชาโด ตะเภาแก้ว เพชรบ้านไร่ ขุนหาญเล็ก ทีมค่ายมวยจอพัทริยากีฬาสยาม ผลงานสนับสนุนนักมวยในสังกัดได้ครองแชมป์เช่นเพชรสยาม ทีมค่ายมวยกลุ่มเด็กเซียน ผลงานสนับสนุนนักมวยในสังกัดได้ครองแชมป์และเป็นยอดมวยเยาวชนรุ่นจิ๋ว อาทิขุนศึกเล็ก ขุนศึกน้อย ยอดเพชรเอก ยอดเพชรโท ทีมค่ายมวยสิงห์มาวิน ทีมค่ายมวยจอพัทริยากีฬาสยาม ทีมค่ายมวยกลุ่มเด็กเซียน
และผู้ได้รับรางวัลฝึกสอนมวยไทยยอดเยี่ยมได้แก่ ค่ายมวยสิงห์มาวินครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะวันนี้โอ้โหยกค่ายกันมาเลยนะคะ วันนี้ขอสิบค่ายมารับรางวัลหนึ่งวันค่ะกับรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ
ก็ผลิตนักกีฬามวยไทยชื่อดังออกมาหลายคนนะครับ เหมาะสมกับรางวัลฝึกสอนมวยไทยยอดเยี่ยมประจำปีนี้ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณธนาชัยประสิทธิ์นะคะ ที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลใน